สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ แม่เพ็ญสิพามาเบิงแปลงผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแปลงนี้ได้ 15 วันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> 15 มื้อ โอ้โห สวยงามมาก มื้อแลงสิได้ถอนแล้วนะคะ โอ้ย พุ้นค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ พี่น้องคะ อายุจากมื้อหว่าน 15 วันนี่นะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญหว่านวันที่ 10 เอ้ย วันที่ 7 นะคะ 7 สิงหาเนาะค่ะเนาะ 7 สิงหา มื้อนี้วันที่ 22 สิงหานะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ พุ้น ตาสะออนนำแม่เพ็ญบ่ อ่อนอ่อนอ่อนอวบนะคะ อ่อนอวบมากๆ เลย 15 วันนะคะ ถ้าแต่นับย้อนหลังจากวันที่ 7 แม่เพ็ญกะสิหว่าน โอ้ย แม่เพ็ญกะสิมาแช่เมล็ดนะคะ แช่เมล็ด 2 คืนนะคะ แช่เมล็ดไว้ 2 คืน แล้วก็พักเมล็ดขึ้นมา จะห่อไว้อีกคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาโรย มาหว่าน มาปลูกในแปลงนะคะ ก็จะรวมทั้งมื้อแช่เมล็ดกับมื้อเก็บเกี่ยวก็สิอยู่ประมาณ 17 ถึง 18 วันนะคะ ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ นี่ ท่วมหลักน้ำนะคะ <laughs> ท่วมหลัก PE นะคะ นี่หลักน้ำ สวยงามบ่คะพี่น้อง กรอบ กรอบหวาน แซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง แม่เพ็ญเอาไปผัดกินแล้วนะคะ หรือเอาไปจิ้มสดๆ กะแซ่บนะคะ กรอบมากๆ เลย เพราะว่าเป็นอินทรีย์ 100% ค่ะ อินทรีย์แท้ 100% เลยนะคะ เป็นอินทรีย์ที่ปุ๋ยจากฟาร์มของแม่เพ็ญเฮ็ดทำเองนะคะ เป็นปุ๋ยจากเฮาปรุงเอง นี่ค่ะ สวยงาม สวยงามนะคะ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ เฮาก็สิเก็บมื้อแลงนะคะ บ่าย 4 โมงก็สิเก็บแล้วนะคะ 4 โมง 4 โมงแลงเนาะค่ะ ก็สิเก็บ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะคะ การปลูกผักบุ้งบ่ต้องไปใส่สารเคมี บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยนะคะ แม่เพ็ญเฮ็ดให้เบิ่งได้งามประมาณนี้นะคะ งาม งามมากเสียด้วยซ้ำนะคะ รู้สึกว่ามันงามมากนะคะ ถึงได้มาบอกพี่น้องว่าบ่ต้องไปใส่ปุ๋ย บ่ต้องไปฉีดยาเคมี ผักเฮาก็งาม ได้กิน ได้กินพร้อมทั้งได้ขายพร้อมพุ้นล่ะค่ะ กินบ่หมดดอกนะคะเพื่อนๆ หันมาเฮ็ดอินทรีย์นำแม่เพ็ญเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากสวน ฝากแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ขอฝากติดตาม ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ